สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ป้าแมวพามาดู บอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นเมืองตับเมืองนครพนมนะคะ นี่ตับเมืองนครพนมนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ตู้กลับ
ตับเมืองนครพนมนะคะ ท่านผู้ชม อยู่ที่400 บาทนะคะ ตับเมืองนครพนมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นเจ้าหญิงนะคะ เจ้าหญิงที่ว่า250 บาทนะคะ เจ้าหญิง250 บาทนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นนายทองเหม็น
เราไปถามบอกว่าจอดแค่
นี่นะคะ นายทองเหม็นเนาะนายทองเหม็นนะคะท่านผู้ชม
แม่งไล่แต่ชัยภูมิไปดิ
นายทองเหม็นที่อยู่ที่ 450 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ
แล้วมันไปเส้นนี้ด้วยเส้นไอ้บาดาลเนี่ย
450 บาทนะคะนายทองเหม็นมารัตนสินค่ะ รัตนสินนะคะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ รัตนสินแบบนี้ค่ะ500 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะรัตนสิน500 บาทนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ต่อมาเป็นนางกิรินีเดี๋ยวป้าแมวให้ดูออกมาดูข้างนอกกันมันซ้อนกันนี่นะคะ นางกิรินีเทวีค่ะท่านผู้ชมค่ะกัดสีสวยๆแบบนี้เนาะ นี่นะคะท่านผู้ชม500 บาทนะคะท่านผู้ชม500 บาทนะคะ นี่นะคะ นางกิรินีเทวีนะคะท่านผู้ชมค่ะ ป้าแมวพาดูทีละต้นนะคะ ต้นนี้ยิ่งสวยเดี๋ยวป้าแมวพาดู นี่นะคะท่านผู้ชม นางกิรินีเทวีนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ กัดสีสวยมากนะคะ นางกิรินีเทวี อันนี้อะไรไม่รู้เขาแปลกออกมานะ เหมือนอาจารย์มั่นเนาะต้นนี้น่าจะได้2ต้นนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม500 บาทนะ ได้อาจารย์มั่นไปด้วยนะคะ500 บาทนะคะ นางกิรินีเทวีนะคะท่านผู้ชมค่ะ เหลือม้าเฉียวม้าเฉียวนะคะ เหลือต้นหนึ่งเนาะ ม้าเฉียวเหลือ1ต้นนะคะ450 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะม้าเฉียวนะคะ ท่านผู้ชม บอนกาบต้นนี้ชื่อว่านาลีสยามนะคะท่านผู้ชม นาลีสยามนะคะ เป็นบอนกาบนะคะท่านผู้ชมค่ะ นาลีสยามนะคะ อยู่ที่350 บาทนะคะ ท่านผู้ชม นาลีสยามนะคะ350 บาทนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นาลีสยามเนาะ สวยๆ ต่อมาเป็นอัปสรสวรรค์นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ อัปสรสวรรค์ป้ายๆแบบนี้เลยนะคะ แดงๆกัดแดงแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมให้ดูในร่มเนาะ นี่นะคะ กระถางนี้อยู่ที่800 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวให้ดูนะคะ อัปสรสวรรค์นะคะ ท่านผู้ชมค่ะป้ายแดงสวยนะคะ อัปสรสวรรค์เนาะ สวยๆเลยค่ะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นเกาะเกร็ดรุ่นด่างนะคะท่านผู้ชมค่ะเกาะเกร็ดรุ่นด่างนะคะท่านผู้ชม เกาะเกร็ดรุ่นด่างอยู่ที่กระถางละ350 บาทนะคะท่านผู้ชม กระถางละ350 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เนาะ เกาะเกร็ดรุ่นด่างนะคะ เพชรเจ็ดสีรุ่นด่างนี่นะคะท่านผู้ชมเพชรเจ็ดสีรุ่นด่างอยู่ที่250 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเพชรเจ็ดสีรุ่นด่างนะคะ อยู่ที่250 บาทนะคะท่านผู้ชม มาด้านนี้ก็เป็นสุดรักนะคะท่านผู้ชมสุดรัก นี่นะคะบอนป้ายๆแบบนี้นะคะ อยู่ที่250 บาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ250 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นมิ่งมหามงคลนะคะท่านผู้ชมค่ะมิ่งมหามงคลไซส์แบบนี้นะคะ นี่นะคะก็ไม่เล็กแล้วนะคะกัดสีทุกกระถางแล้วค่ะ120 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ120 บาทนะคะมิ่งมหามงคลนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะสวยๆค่ะ120 บาทไก่แก้วไพฑูรย์อยู่ที่150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะไก่แก้วไพฑูรย์150 บาทนะคะเป็นหลวงราชเสน่หานี่นะคะ150 บาทนะคะท่านผู้ชมหลวงราชเสน่หา150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็น เจ้าหญิงนะคะนี่ที่ป้าแมวบอกเนาะ250 บาทค่ะท่านผู้ชม250 บาทนะคะ ต่อมาเป็นพันดาวนะคะท่านผู้ชมค่ะพันดาวเขาจะกัดสีเริ่มแดงแบบนี้นะคะ250 บาทเท่ากันนะคะท่านผู้ชมค่ะเท่ากันทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมชอบบอนสีของป้าแมวสอบถามป้าแมวได้นะคะ ต่อมาเป็นเรือนหลวงค่ะท่านผู้ชมค่ะเรือนหลวงนะคะนี่นะคะเรือนหลวงอยู่ที่250 บาทนะคะท่านผู้ชม250 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเรือนหลวงนะคะ ต่อมาเป็นพญาพันวังนะคะท่านผู้ชมค่ะพญาพันวังไซส์แบบนี้อยู่ที่350 บาทนะคะท่านผู้ชมไซส์แบบนี้อยู่ที่350 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะกัดสีแบบนี้150 บาทนะคะท่านผู้ชม150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะพญาพันวังนะคะ แล้วเริ่มกัดสีมันเป็นแบบนี้เลยจะอยู่ที่200 บาทนะคะท่านผู้ชม200 บาทนะ พญาพันวังนะคะท่านผู้ชมค่ะ บอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นหนุมานจองถนนนะคะท่านผู้ชมนี่หนุมานจองถนนก็จะกัดสีเป็นแบบนี้นะคะโตแล้วนะ โตแล้วจะกัดสีเป็นแบบนี้เลยนี่นะคะไซส์นี้นะ นี่แบบนี้กัดสีแบบนี้350 บาทนะคะท่านผู้ชมหนุมานจองถนนนะคะแบบนี้350 บาท ที่กัดสีเป็นแบบนี้นี่นะคะ นี่อยู่ที่150 บาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะไซส์150 บาทนะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเขาจะเริ่มกัดสีเป็นแบบนี้นะคะ150 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมถ้าสนใจบอนสีสวยๆของป้าแมว โทรสอบถามป้าแมวได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ป้าแมวสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ